สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เข้ามาชมทางช่องโบราณจารย์ คลิปนี้เราจะมาว่ากันถึงเรื่องของดาวเสาร์ที่โคจรสถิตในเรือนราศีกุมมาตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วเดินหน้าไปเรื่อยๆในทุกๆวัน พอมาถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ดาวเสาร์ก็เริ่มเดินถอยหลัง หรือทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเดินพัก คือเดินลดองศาลงไปเรื่อยๆ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ เสร็จแล้วก็จะกลับมาเดินหน้าเป็นปกติต่อไป ซึ่งผลของการที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังนี้ก็จะส่งผลบางประการต่อชาว สิบสอง ราศีบ้างไม่มากก็น้อย อันนี้ก็ต้องมาดูกันที่พื้นดวงเดิมของแต่ละท่านว่าดาวเสาร์เดิมของดวงท่านนั้นอยู่ที่ภพและเรือนอะไร ก่อนที่จะมาพูดถึงผลกระทบของการเดินถอยหลังของดาวเสาร์ เรามาทำความเข้าใจในลักษณะและคุณสมบัติของดาวเสาร์กันพอสังเขปดูก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รู้จักว่าดาวเสาร์ทำไมดวงนี้ถึงมีฤทธิ์มีเดชหรือมีอิทธิพลมากต่อราศีจักร ดังที่มีคำพูดเป็นคติทางโหราศาสตร์ว่าทายโทษทายทุกข์ให้ทายเสาร์หรือในแง่มุมของความเชื่อด้านเทวนิยม ก็จะให้สมญานามว่าเทพเจ้าแห่งความระทม ดาวเสาร์ถ้าจะมาพูดถึงตัวบุคคล ก็มักจะให้นึกถึงบุคคลต่างๆที่ทำงานเกี่ยวกับการออกแรง ทำงานหนักหรือต้องใช้ความพยายาม ความอดทนสูง เช่นทหาร ตำรวจ พนักงานขับรถ พนักงานขับรถไฟ พนักงานขับรถบรรทุก กรรมกร หรือผู้ใช้แรงงานต่างๆ อะไรประมาณนี้ ด้านอุปนิสัยก็เป็นคนคุ้นคิด เก็บความรู้สึก เงียบขรึม ลึกลับ ชอบสันโดษ ขี้ระแวง ตนีทีเหนียว เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว ใบหน้ามักอมทุกข์ ดูแล้วก็เครียดตาม ส่วนของอวัยวะก็จะอยู่ที่ท่อนขา ทวารหนัก ลำไส้ กระดูกต่างๆ ถ้าเป็นสถานที่ก็เป็นสถานที่เก่าแก่ ตึกเก่าๆ โบราณสถาน สุเหร่า ปราสาทโบราณ เรือนจำ โรงสีข้าว ตึกสูงๆ ตึกแถว บ้านร้าง ป่าช้า ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความเป็นตัวตนของดาวเสาร์ ฉะนั้นเมื่อดาวเสาร์ส่งผลและแผ่อิทธิพลให้กับพลเรือนต่างๆ ก็จะส่งผลให้ราศีนั้นๆ มีความเหน็ดเหนื่อย เครียด กัดกุ้ม วิตกจริต คิดกังวล หงุดหงิดไปได้ทุกเรื่อง ส่วนดาวอื่นๆ ก็เพื่อจะนำมาผสมประสานเข้าเป็นองค์ประกอบให้ดาวเสาร์ขยายความหมายได้มากขึ้น ซึ่งก็ต้องดูว่า ดวงเดิมของท่านมาจากภพเรือนอะไร ก็จะนำเอาความหมายของเรือนนั้นๆมาด้วย จากที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เราก็จะมาให้คำพยากรณ์ในแต่ละราศีว่าตั้งแต่วันที่ สิบเก้า มิถุนายน ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังนี้ จะส่งผลดีผลร้ายแก่ชาว สิบสอง ราศีอย่างไรบ้างนั้นมาดูกัน ลำดับถัดมาเราก็จะมาพูดถึงชาวลัคนาราศีสิงห์หรือชาวราศีสิงห์ จากการที่ดาวเสาร์เดินถอยหลังในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนั้น ผลที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ก็คือ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ดาวเสาร์เดินหน้าเข้าสู่ราศีกุมอันเป็นภพเรือนเกษตรเดิมของดาวเสาร์และเป็นเรือนปัตตนิอันหมายถึงคู่รักคู่ครองคู่หุ้นส่วนคนใกล้ชิด และอีกประการหนึ่งคือดาวเสาร์ก็มาเป็นภพอริในเรือนมังกร แล้วก็ยังเป็นเรือนเกษตรอีกเรือนหนึ่ง รวมแล้วดาวเสาร์เป็นเกษตรสองราศีคือราศีมังกรและราศีกุม ดาวที่มีตำแหน่งเกษตรก็จะหมายถึงมีความมั่นคงแน่นอน นั่นก็เท่ากับว่าดาวเสาร์ที่มาจากเรือนอริ ของราศีมังกรย้ายมาอยู่ ราศีกุมอันเป็นเรือนปัตตนิก็หมายความรวมถึงการมีปัญหาเรื่องความคิดจิตใจความรู้สึกสุขทุกข์พอใจไม่พอใจความรักความชังกับคู่รักคู่ครองคู่หุ้นส่วนหรือคนใกล้ชิดซึ่งอาการแบบนี้ก็จะเกิดกับชาวราศีสิงห์ตั้งแต่ดาวเสาร์เข้ามาอยู่ในราศีกุมและเล็งมายังชาวราศีสิงห์มันก็จะมีอารมณ์กดดันคุกรุ่นเบื่อเบื่ออยากอยากดีดีร้ายร้ายอยู่เรื่อยๆแต่พอดาวเสาร์เดินถอยหลังในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาการทั้งหลายทั้งแหล่ที่ได้กล่าวมาทั้งหมดก็จะทุเลาเบาบางลงจิตใจก็จะเยือกเย็นขึ้นมีเหตุมีผลมากขึ้นถือได้ว่าเป็นการพักจิตใจเพื่อที่จะได้กลับมาดูเรื่องปัญหาต่างๆที่เกิดและมาทบทวนจิตใจตัวเองของชาวราศีสิงห์ว่ามีความหนักแน่นมั่นคงแค่ไหนแต่พอหลังวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อดาวเสาร์กลับมาเดินหน้าเป็นปกติอีกครั้งอาการต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วง วันที่ หนึ่ง มีนาคม ถึงวันที่ สิบเก้า มิถุนายน ก็จะวนกลับมาอีกครั้ง และจะลากยาวไปจนถึงประมาณเดือนพฤษภาคม ปีพศสองพันห้ ร้อยหกสิบแปด ซึ่งชาวราศีสิงห์ก็คงต้องเผชิญหน้าต่อไป หนักบ้างเบาบ้าง หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่พื้นฐานดวงชะตาเดิมของแต่ละท่านว่ามีคุณภาพดีแค่ไหน อย่างไรก็แล้วแต่เท่าที่ประสบการณ์ดูดวงมานาน เห็นชาวราศีสิงห์ทุกคนมีความทรหดอดทน มีความเป็นผู้นำ อึดถึกทนกันอยู่แล้ว เอาใจช่วยนะครับ ท้ายคำพยากรณ์นี้ ทางช่องโบราณจารย์ ก็ขอน้ำใจสักเล็กน้อย จากท่านที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ